สวัสดีค่ะแม่มาคนนี้ค่ะ ที่นี่หมู่บ้านเกตนิภานะคะ นิคมพัฒนาซอย 1ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนิคม เพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์หลังริมค่ะ บ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ เราต่อเติมเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวค่ะ แล้วก็ได้พื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ เป็นพื้นที่จอดรถโล่งๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านทาวน์เฮาส์ที่เหมือนบ้านแฝดหรือฟังก์ชันเหมือนบ้านเดี่ยวนะคะ ที่นี่หมู่บ้านเกตนิภานิคมพัฒนาค่ะ ซอย 1นะคะ สามารถเข้าชมได้เลยนะคะ ในอัตราการผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ บ้านพื้นที่กว้างนะคะ แล้วก็ต่อเติมให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ จอดรถได้ 2 คันสบายๆนะคะ มีพื้นที่เหลือบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ชายคาเต็มนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแต่ว่าจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตัวด้านหน้าบ้านเนี่ยไม่เปียกเลยนะคะ แล้วก็มีบริเวณพื้นที่จัดสวนด้านหน้าบ้าน มีวิวเป็นต้นทุเรียนต้นมังคุดแบบนี้นะคะ กับใครที่แบบอยากได้พื้นที่ทาวน์เฮาส์ที่พื้นที่เยอะๆ มีหน้าบ้านเหลือกว้างๆแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ ปูกระเบื้องให้เต็ม ทำหลังคาโรงจอดรถให้ แล้วก็ต่อเติมเป็น 3 ห้องนอนนะคะ จะพาไปชมตัวบ้านหลักนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนิคมพัฒนานะคะ บรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ต่อเติมให้เต็มพื้นที่นะคะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะพบกับตัวห้องโถงนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวฝ้าเป็นฝ้าแขวนนะคะ มีไฟส่องสว่างครบทุกพื้นที่ที่นี่นิคมพัฒนานะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องค่ะ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนสำหรับห้องนอนนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันค่ะ ทั้ง 3 ห้องนะคะ สามารถใส่ที่นอน 6 ฟุต ตู้ 3 บาน สตูแต่งตัวหรือโต๊ะทำงานเข้าไปได้เลยนะคะ แสงสว่างส่องถึงทุกห้องนะคะ เพราะมีบานหน้าต่างให้ครบทุกห้องค่ะ จะพาไปชมตัวห้องนอนที่ 2 นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ทุกห้องมีบานหน้าต่างเปิดออกหมดนะคะ พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องค่ะ ทุกห้องนะคะ บ้านรีโนเวทใหม่ๆเลยนะคะ หลังนี้ พื้นที่ใช้สอยลงตัวมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าที่มาดูแล้วมีจุดไหนที่อยากให้เราปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลย เพราะว่าบ้านนะคะ ถ้าไม่มีผู้อยู่อาศัยเนี่ยก็จะมีบางจุดที่ อาจจะยกตัวอย่างเช่นประตูนะคะ ส่วนมากถ้าไม่มีผู้อยู่อาศัยเนี่ยประตูชอบจะบวมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รับไออุ่นนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีบานประตูแบบนี้นะคะ ปิดแล้วก็ตรงด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำมี2ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเราทำใหม่หมดเลยนะคะ คมๆเลยค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนมาใหม่ ห้องน้ำนี่คือลูกค้าได้ห้องน้ำใหม่เอี่ยมเลยค่ะ อันนี้คือห้องน้ำที่เราทำใหม่ ขึ้นมานะคะ เดิมบ้านเขาจะ2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วเราก็ทุบทำใหม่ทั้งหมดนะคะ ห้องน้ำนี่คือได้ห้องน้ำใหม่ยังไม่มีผู้ใช้งานเลยนะคะ ห้องน้ำใหม่ทั้ง2ห้อง นี่เป็นห้องน้ำอีก1ห้องนะคะ นี่ลวดลายเดียวกันเลยค่ะ ห้องน้ำทั้ง2ห้องลวดลายเดียวกันเลยนะคะ สะดวกสบายค่ะทาวน์เฮาส์หลังริมต่อเติมเต็ม โดยเฉพาะห้องครัวนะคะ ว้าวมากๆ เรา ต่อเติมทำหลังคาแบบนี้ให้เลย ปูกระเบื้องแกรนิโต้ข้างหลังให้แล้วกว้างมากๆ แล้วก็เปิดประตูออกไปข้างบ้านได้ด้วยนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ ให้ความยาวถึง 4 เมตรด้วยกันนะคะ มีตู้เก็บของด้านล่างนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันนะครบลงตัว ตอนนี้ที่เรากำลังมารีวิวให้ดูเนี่ยฝนตกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในห้องครัวเนี่ย คือไม่มี ฝนเข้ามาเลยนะคะ ก็เป็นห้องครัวลักษณะที่ปิดสามารถทำครัวได้เวลาเราทำครัวก็เปิดประตูออกไปเพื่อให้กลิ่นออกนะคะ เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันบ้านที่ต่อเติมครบนะคะ 3 นอน 2 น้ำในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ค่ะ ผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ เพียง 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ เปิดประตูมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะพบกับห้องนอนที่3 หรือลูกค้าจะทำเป็นห้องโถงก็ได้ เท่ากับว่าห้องโถงที่เนี่ยจะได้ถึง2โถงด้วยกันนะคะ ฝ้าเป็นฝ้า แขวนแบบนี้นะคะ มีบาน กระจกออกด้านข้างนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็ปูแกรนิโต้ให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศดีวิวดีหลังมุมนะคะ ในราคาที่แบบว่าจับต้องได้ผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ เราก็สามารถเปิดประตูออกไปยังด้านข้างตรงนี้ได้ แต่ว่าฝนตกนะคะ เราก็จะ เดี๋ยวแง้มให้ดูนิดนึง ฝนตกอย่าเปิดเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดไปประตูไม้จะเปียกนะคะ อยากให้ดูฟังก์ชันของตัวบ้านค่ะลูกค้าคือเรียกได้ว่าลงตัวนะคะ เคาน์เตอร์กว้างใหญ่แล้วก็มีพื้นที่อันนี้สามารถต่อเติมเครื่องซักผ้าได้เลยเพราะมีช่อง ระบายน้ำทิ้งด้านล่างนะคะ เคาน์เตอร์ต่อเติมให้เต็มๆแบบนี้ห้องน้ำ2ห้องสะดวกสะดวกเลยนะคะแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องนอน2ห้องห้องโถง1ห้องมาฝั่งนี้ก็ทำเป็นห้องนอนได้อีก1ห้องใหญ่ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบบ้านทาวน์เฮาส์หลังมุมนะคะที่พื้นที่ใช้สอย เยอะๆแบบนี้นะคะ แวะมาเยี่ยมชมได้มาดูกันได้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านเกตนิภาซอย1ค่ะ เปิดให้ดูด้านข้างนะคะ นี่ก็จะฝนตก เนี่ยค่ะด้านข้างของตัวบ้านนะคะจะมีบานประตูเปิดออกได้ ด้านหลังอันนี้โล่งมากเลยค่ะเป็นสวนนะคะ ทาวน์เฮาส์หลังริมค่ะ เพื่อนบ้านน่า คบหาค่ะ เวลาซื้อบ้านก็ต้องดูเพื่อนบ้านด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เพื่อนบ้านดีแล้วก็ต่อเติมแบบเป็นห้องกระจกซึ่งห้องนี้จะทำเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นชิลๆได้เลยนะคะด้านหน้าบ้านก็จัดสวนทำมุมมินิมอลทำมุมแบบนั่ง ปิ้งย่างหมูกระทะหรือว่าจะแบบว่าชิมกาแฟเบาๆจัดสวนมินิมอลสวยๆได้เลยนะคะพื้นที่เหลือเยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นบานกระจกบานเต็มนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ ฟังก์ชันของตัวบ้านเรียกได้ว่า เหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนิคมพัฒนาซอย1ค่ะหมู่บ้านเกตนิภานะคะ ต่อเติมเต็มค่ะลูกค้าไม่ต้องต่อเติม แล้วนะคะห้องครัวก็ทำให้ครบห้องน้ำใหม่ๆเลยทั้ง2ห้องนะคะ แล้วก็เปิดมาตรงนี้ก็จะพบกับห้องโถงตัวบ้านหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหมู่บ้านเกตนิภานะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เนี่ยค่ะหน้าบ้านแบบ กว้างมากลูกค้าที่อยากได้พื้นที่นะคะสำหรับให้เด็กๆวิ่งเล่นนะคะแล้วก็ต่อเติมเต็มซื้อปุ๊บอยู่ได้ปั๊บไม่ต้องต่อเติมนะคะใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปก็อยู่ได้เลยนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ